เอาสาวสวยครับ standby บนเวทีเลยฮะถ้ายังเหลือครับ
โคโยตี้สาวสวย standby ครับผมบนเวทีเลยครับลูกเร็ว
ยังมีไหมฮะยังมีไหมฮะ โยกไป เอาน้องๆโคโยตี้ครับเรียนเชิญบนเวทีเลยฮะพี่ๆท่านใดครับต้องการน้องโคโยตี้ไปประดับรถนะฮะเรียนเชิญครับด้านหน้าเวทีฮะสองร้อยบาทเช่นเดิมครับ ใจสดงดเสื้อเบื่อทวงฮะ โอนได้ครับถ้าจะผ่อนก็คุยกับน้องเองนะฮะ
คนที่สาวสวย standby บนเวทีครับ
น้องๆคนไหนยังไม่มีรอบครับเรียนเชิญเลยครับให้ไวเลยนะฮะ มาช้าตกรอบนะฮะ รอบนี้เราจะไม่รอแล้วฮะใครตกรอบก็ยาวไปยาวไป
คนที่สาวสวยถ้าพร้อมแล้วบนเวทีครับเชิญบนเวทีครับผม กับเบรกนี้สองร้อยบาทเช่นเคยครับผม ว่าจะเป็นทีมงานรถพลังเสียงรถซิ่งนะฮะ
เบรกต่อไปครับอยู่กับดีเจออฟฮะ
รถพลังเสียงรถซิ่งสามารถซื้อน้องๆได้นะครับรอบละสองร้อยบาทตรงนี้ครับผม มาก่อนได้ก่อนนะจ๊ะ
น้องๆสาวสวยให้เวลาห้านาทีนะฮะถ้าไม่มีเราจะปล่อยรอบไปเลยนะฮะ
คนที่สาวสวยบนเวทีค่ะ
เช็คเช็คเช็ค
มาก่อนเลือกก่อนนะจ๊ะ
โอเคครับคนนี้ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยแล้ว คนไหนไม่มีรอบครับขึ้นมาบนเวทีเลยฮะ นับหนึ่งสองสามโคโยตี้จ๋า อยู่ไหนเอ่ย เออพี่เบิ้มยังไงครับพี่เบิ้มครับ มอมน้องหมดแล้วใช่ไหมมอมมอมน้องหมดแล้วใช่ไหม ตกลงน้องๆมีรอบแล้วใช่ไหมฮะ เอาไม่มีขึ้นมาไหมครับไม่มีขึ้นมาเลย สองร้อยบาทตอนนี้นะครับ กับน้องๆโคโยตี้เลดี้สาวสวย คนไหนมาช้าคือว่า สวยน้อยหนึ่ง เอาเจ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 ครับมาได้หน่อย
ล่าสุดโคโยตี้กูหลุดไปแล้วหนึ่ง โย่
นี่แหละครับคือเรื่องราวความเซ็กซี่ของ meeting ของเจเจครับวันนี้นะ ความน่ารักความเซ็กซี่ของน้องๆนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เก้าชีวิตตรงนี้ครับผมกับน้องคนที่สาวสวยตรงนี้แล้ว
สองร้อยบาทเอ้า คนไหนไม่มาดีเจออฟเหมานะ
ออฟไหนออฟเล็กหรือออฟใหญ่ฮะ
ออฟเล็กออฟใหญ่ก็ได้
สองร้อยบาทครับน้องสาวสวย สองร้อยบาทนะจ๊ะ เออลงอุ้มลงอุ้มลงไปเลยอุ้มลงไปเลย
ให้เวลาห้านาทีนะครับ เอาน้องขยับขวาหน่อยขยับขวาหน่อยขยับหน่อยขยับหน่อย เอาแบบกลางๆเวทีเลย อันนี้ดูความน่ารักดูว่าหรือว่าเป็นซีซี ไอ้มอบหน้าที่ให้ดีเจออฟดีกว่าไหมเนี่ย
สองครับผม อีกเจ็ดชีวิตตรงนี้ครับผมบรรดาเอาคนไหนฮะ หมดเลยใช่ไหมโอเคบรรดาทีมไทยแลนด์เหมาหมดเลยครับลงไปหาบรรดาทีมไทยแลนด์นะฮะใส่เสื้อผู้ให้เกียรติทุกคนเลยนะฮะกูให้เกียรติทุกคนนะบรรดาทีมไทยแลนด์นะผมเหมาทุกคันเหมาทุกคนเลยเหมาทุกชีวิตตรงนี้เลยครับเดินไปหาพี่เขาเลยนะรถตู้สีขาวๆนะลูกนะ แต่ระวังหูนิดนึงนะมันจะดับนะครับ
อันนี้เหมาแล้วใช่ไหม
โอ้ที่สาวสวยตรงนี้หมดรอบแล้ว ขออนุญาตจับเวลาเลยนะครับ โอ้ที่สาวสวยที่ถึงรถแล้วโยกเบาๆโชว์ความเซ็กซี่โชว์ความน่ารักโชว์ความสดใสกันก่อนนะครับ
โคตี้บอกว่าให้กูโยกเบาๆเปิดเพลงไม่เบาเลย
ชื่อชื่อชื่อ
กับเบรกนี้อยู่กับผมดีเจออฟจัดให้นะฮะ อ่ะเหลืออีกสองเหรอเหลืออีกสองครับเหลืออีกสองนะ เหลืออีกสามฮะหนูไปไหนมาลูก เห็นต้นมะพร้าวไม่ได้ อยู่แต่ตัวโคนต้นมะพร้าวนะลูกนะ สามชีวิตตรงนี้ครับผมสองร้อยบาทนะจ๊ะ สามชีวิต คนที่สาวสวยที่ลงไปแล้วยืนยิ้มบนหวานก่อนนะลูกนะเดี๋ยวรอเพื่อนๆสามชีวิตตรงนี้ก่อนครับ
สามสาวไปอยู่ไหนมาเนี่ย
เอาคนไหนเลยแล้วสองร้อยบาทแล้ว